โรงเรียนบ้านกรือเซะเป็นโรงเรียนขนาดกลางสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลยะรัง อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน เป็นข้าราชการครู สิบสอง คน พนักงานราชการ สี่ คน ครูผู้สอนอิสลามศึกษาแบบเข้ม สอง คน เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครู หนึ่ง คน โดยมีนางเจรอกิเยาะดือเระดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกรือเซะ โรงเรียนบ้านกรือเซะได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เน้นการสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียน โดยกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ใช้ชีวิตพอเพียงรับผิดชอบสิ่งแวดล้อม และได้รวบรวมผลการดำเนินงานของโรงเรียนตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับสองดาวไว้สี่ด้าน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านกรือเซะมีการจัดสภาพแวดล้อมให้สวยงาม มีความร่มรื่น ถูกสุขลักษณะ น่าอยู่ น่าเรียน เน้นความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยกำหนดความรับผิดชอบในการดูแลร่วมกัน มีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยภายในโรงเรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทั้งในและนอกห้องเรียน ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียน มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณธรรมและแผนปฏิบัติการประจำปี และดำเนินงานตามโครงการที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีอย่างต่อเนื่อง มีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ นำผลการประเมินที่ได้มาวิเคราะห์และพัฒนาแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น โรงเรียนได้ดำเนินการให้ครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันค้นหาปัญหาที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนและห้องเรียนแต่ละห้อง จากนั้นร่วมกันกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกและคุณธรรมที่จะนำมาใช้ในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ จัดให้มีป้ายนิเทศด้านคุณธรรม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียนและในชุมชน โดยให้ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน จนโรงเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชน ตลอดจนหน่วยงานต่างๆที่อยู่ข้างเคียง นอกจากนี้ได้ส่งเสริมให้บุคลากรและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมด้านคุณธรรม เช่น การผลิตวัสดุเหลือใช้ให้มีมูลค่า นำขยะรีไซเคิลมาประดิษฐ์ให้เป็นของใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อลดปริมาณขยะในโรงเรียน ภายใต้ความรับผิดชอบร่วมกันทั้งโรงเรียน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้ชีวิตแบบพอเพียง มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมโดยรวม นอกจากนี้โรงเรียนได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสถานที่สาธารณะในชุมชน งานวิ่งเพื่อการกุศลเพื่อช่วยเหลือเด็กกำพร้าในตำบล งานวิ่งรณรงค์เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม เชิญผู้นำชุมชนให้การอบรมคุณธรรมจริยธรรม เป็นต้น มีผลให้โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรสถานศึกษาพอเพียง และโล่รางวัลชนะเลิศโรงเรียนที่มีการบริหารจัดการขยะที่ดี Zero Waste School จากองค์การบริหารส่วนตำบลยะรัง และเกียรติบัตรโรงเรียนปลอดขยะที่ผ่านเกณฑ์ในระดับมาตรฐานจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารโรงเรียนบ้านกรือเซะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ขับเคลื่อนกระบวนการบริหารอย่างเป็นระบบ นิเทศกำกับติดตามตามโครงการและประเมินผลการปฏิบัติงาน การดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม โดยใช้รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมด้วยหลักการ พี ดี ซี เอ และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม บริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม ตรวจสอบได้ ได้ผ่านการอบรมในเครือข่ายสุจริตไทย จนได้รับเกียรติบัตรผู้ที่สอบผ่านหลักสูตรสำหรับข้าราชการ ผ่านระบบ e-learning หลักสูตรสุจริตไทย นอกจากนี้ยังได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี จากคุรุสภา และได้รับเกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุข ผู้บริหารปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งในด้านการครองตน ครองคน และครองงาน ด้านที่สาม ด้านครู ครูและบุคลากรในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกรือเซะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการออกแบบและจัดการเรียนการสอนที่มีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียน มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์โดยผ่านโครงงานคุณธรรมในแต่ละระดับชั้น มีสื่อนวัตกรรมที่หลากหลายมีการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ นำผลการประเมินที่ได้ไปปรับปรุงพัฒนาการเรียนการสอน มีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียนและภายนอกโรงเรียน ระหว่างองค์กรภายนอกและองค์กรทางศาสนา มีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มีการปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ตามที่กำหนดไว้ โดยการใช้ชีวิตแบบพอเพียง ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และดูแลเอาใจใส่นักเรียนให้เป็นคนเก่ง และคนดีควบคู่กันไป ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งในหน้าที่การงาน และการใช้ชีวิตส่วนตัว จนได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง และองค์กรภายนอกสถานศึกษา ส่งผลให้ได้รับเกียรติบัตรด้านคุณธรรมดังนี้ เกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุข ครูโรงเรียนบ้านกรือเซะได้รับเกียรติบัตรคิดเป็นร้อยละร้อย มอบเกียรติบัตรนางแวมิเนาะวาเลาะ นางสาวอามิเนาะบือแน และนางสาวต่วนปาริดะตูแวปูเตะ ครูผู้มาปฏิบัติหน้าที่แต่เช้าจนได้รับเกียรติบัตรครูรุ่งอรุณจากสถานศึกษา นางสาวเวสมเลาะซา นางสาวเวรุศนีเจ๊เมาะ และนายมะสุฮารตูบระอาซัน ได้รับเกียรติบัตรครูดีมีจัญญา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง นอกจากนี้ นางสาวเวรุศนีเจ๊เมาะ นางอามิเราะเดราเมหะยี นางสาวรุศนีจาหลง และนายมะนาเซลาเตะ ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจระดับสถานศึกษา จากการลงคะแนนโหวตจากนักเรียนและผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนบ้านกรือเซะ ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านกรือเซะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ผ่านกิจกรรมโครงการคุณธรรมสพฐ โครงการโรงเรียนวิถีอิสลามและโครงงานคุณธรรม โรงเรียนคัดเลือกตัวแทนนักเรียนเพื่อเข้ารับการอบรมนักเรียนแกนนำค่ายยุวชนคนคุณธรรมประกอบด้วยนักเรียนสายชั้นละหนึ่งห้องเรียน และนำมาปรับใช้ในการจัดทำโครงงานของแต่ละสายชั้นดังนี้ ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นอนุบาลสาม โครงงานหนูน้อยพิทักษ์ความสะอาด ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โครงงานการบ้านพิชิตดาว ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โครงงานสะอาดสมวัยสดใสไร้ขยะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม รองเท้าหนูอย่าเกะกะวางให้เป็นระเบียบ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ขยะมีคุณค่าอย่าทิ้งขว้างไม่ใยดี ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า กระปุกน้อยร้อยล้าน ชั้นประถมศึกษาปีที่หก พอเพียงที่ฉันทำได้และได้ทำ ครูและนักเรียนได้เข้ารับการอบรมการทำโครงงานคุณธรรม นำความรู้ที่ได้จากการอบรมมาขยายผลสู่ห้องเรียน ซึ่งมีครูประจำชั้นเป็นครูที่ปรึกษาโครงงาน โดยเริ่มต้นจากการค้นหาปัญหาของแต่ละห้องเรียน ร่วมกันหาวิธีแก้ปัญหา โดยใช้คุณธรรมอัตลักษณ์มาเป็นตัวกำหนด เมื่อจัดทำโครงงานเรียบร้อยแล้ว คณะครูและนักเรียนร่วมกันปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดและต่อเนื่องโดยมีการรายงานความก้าวหน้าของการดำเนินโครงงานในทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือน นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์เพิ่มขึ้นร้อยละ แปดสิบห้าจุดสามสี่ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน โรงเรียนได้ส่งเสริมการทำความดีของนักเรียน โดยการคัดเลือกนักเรียนที่มีความประพฤติดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และมีจิตอาสาในทุกระดับชั้น ตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีการมอบเกียรติบัตรและทุนการศึกษา ให้แก่นักเรียนที่ได้รับการคัดเลือกในแต่ละระดับชั้นในวันเด็กแห่งชาติของทุกปี เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการประพฤติตนเป็นคนดี มีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น นอกจากนี้โรงเรียนได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการประกวดเด็กดีเด่นของสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านกรือเซะมีความมุ่งมั่นและมุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เป็นโรงเรียนที่สร้างเด็กเก่งเด็กดีมีคุณธรรม ดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่กับความรับผิดชอบต่อตนเอง ต่อผู้อื่น ต่อสังคม และสิ่งแวดล้อมทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อการเป็นเยาวชนที่ดีนำไปสู่การสร้างสังคมที่ดี สังคมที่มีผู้คน มีคุณธรรมจริยธรรมอย่างยั่งยืน